สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาอยู่กับ Sirilapas Story เสียงคุ้นๆแบบนี้นะคะ แน่นอนอยู่กับหมิวนะคะ แล้วก็ช่อง Sirilapas Story ของเรานะคะ วันนี้ดีใจมากๆเลย ก่อนอื่นต้องขอเท้าความก่อนนะคะว่าช่อง Sirilapas Story เนี่ยสร้างไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะหมิวเอาไว้ cover เพลงเอาไว้ลงนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบ community เล็กๆ ที่มีคนติดตามอยู่ประมาณ 444 คนตอนนั้นที่จำได้เนาะจนล่าสุดค่ะ มีข่าวดีว่าเราถึง 10,000 subscriber แล้ว โคตรดีใจอ่ะ คือเอาจริงๆนะหมิวไม่เคยคิดเลยว่าช่องหมิวมันจะเติบโตมาได้อ่ะ บางคนอาจจะแบบโอเคเขามีคนตามเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยหมิวตอนเนี้ยแค่มี 10,000 อ่ะถือว่าเป็นแบบเป็นจุดหมายที่ดีมากๆแล้วอะค่ะ ตอนนี้หมิวกำลังจะเริ่มทำคอนเทนต์ต่างๆ รายการต่างๆ ให้มันเยอะขึ้นนะคะ รวมไปถึง cover เพลงก็ยังจะทำอยู่ด้วย แล้วพอเรามาเห็นคนที่แบบเข้ามาติดตามเราเข้ามาให้กำลังใจเราอย่างเงี้ย เรารู้สึกแบบดีใจมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะ ขอบคุณทั้ง 10,000 subscriber นะคะ ที่ติดตามกันมา ตอนแรกก็มานั่งคิดว่าถ้าเกิดว่าช่องเราถึง 10,000 subscribers แล้วอะเราจะทำอะไรกันดีนะคะ ก็เลยปิ๊งไอเดียที่ว่าหมิวอะมีแบงค์50อยู่ค่ะ เป็นแบงค์50ที่หมิวว่าเก็บไว้ หมิวจะมีนโยบายในชีวิตอย่างหนึ่งคือถ้าเจอแบงค์50หมิวจะไม่ใช้ หมิวจะเก็บไว้เอาเป็นแบบเหมือนเป็นเงินเก็บอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดวันหนึ่งเราอยากเอามาใช้อะไรเราก็จะเอาออกมาใช้นะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะมานับกันนะคะว่าแบงค์50เนี้ยมันมีเท่าไหร่ แล้วก็จะสามารถเอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง สิ่งที่หมิวคิดไว้ตอนนี้นะคะ อันแรกเลยคือหมิวจะใช้เงิน1จำนวนในการที่จะไปซื้อของซื้อน้ำเพื่อที่จะมาทำข้าวกล่องเอาไปแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาที่เขาเป็นคนไร้บ้านตอนนี้อยู่นะคะ จะเอาไปแจก200กล่องด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวมานับกันก่อนดีกว่าว่าเรามี แบงค์50อยู่กี่บาทนะ และนี่นะคะก็เป็น จำนวนแบงค์50ของหมิวที่เก็บสะสมไว้นะ แล้วก็มีอีก2ใบอันนี้อยู่ตรงนี้นะคะ ใน1พับอย่างนี้นะคะ จะมีแบงค์50อยู่ทั้งหมด10ใบก็คือ500บาทนั่นเอง เดี๋ยวมานับกันดีกว่าว่าจะมีทั้งหมดกี่บาท นี่ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยยังไม่เคยนับเลยมาค่ะ มาเริ่มนับกันเลยนะคะ 1 2 3 22 23 พับด้วยกันค่ะ 23 คำนวณก่อนค่ะ เราจะใช้สมองทำไมเลยเมื่อเรามีเทคโนโลยี 23 คูณ 500 เท่ากับ 11500 จำเลขไว้นะคะ 11500 อาจจะออกงวดนี้ก็ได้นะคะ บวกกับ 100 11600 นี่คือจำนวนเงิน 11600 ที่เราจะเอาไปใช้ในการทำข้าวกล่องแล้วก็ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เป็นคนไร้บ้านอยู่ตอนนี้ค่ะ ตอนเนี้ยเดี๋ยวเอาเงินส่วนหนึ่งอะไปให้แม่ซื้อไก่ซื้อข้าวของอะไรซื้อน้ำขวดซื้อกล่องมาเพื่อเตรียมจะทำข้าวกล่องนะคะทำเองเราต้องทำเองหมดทุกขั้นตอนเลย อาจจะมีไข่ดาวด้วยดีไหมหมิวว่าพอ 5,000 บาท เอาไปจ่ายเป็นค่าของให้แม่นะคะ ให้แม่ไปช้อปปิ้งไปซื้อของ แล้วก็เอาวัตถุดิบมาทำข้าวกล่อง ตามเจ้าถุงนี้ไป 5,000 บาท
มาเป็นถุงเลยค่ะ เอาดูค่ะ
เดี๋ยวต้องไปซื้ออะไรบ้างจ๊ะ
ยังเหลือซื้อไก่ ซื้อน้ำอีกยังไม่ครบขาดอีก5 แพ็ค
ส่งมอบเงินแล้วเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของแม่ เพราะเราทำกับข้าวไม่เป็นหมิวจะช่วยทอดไข่ดาวหมิวทอดไข่ดาวได้ นี่นะคะ เราก็ได้ทำการซื้อกล่อง ซื้อช้อนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันก่อนแล้ว วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขากำลังจะเตรียมวัตถุดิบต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> นี่ตำก็ตำเข้าไป
หอมมากเลยค่ะ
ดูไก่ค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ปล่อยให้ทีมงานแม่บ้านนะคะ เตรียมข้าวของกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวข้าวพร้อมแล้วหุงพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เพื่อที่จะมาทำข้าวกล่อง200 กล่องกันนะคะ มาเอาใจช่วยกันด้วยนะคะ สวัสดีเช้าวันใหม่อันแสนสดใสค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 5:30 นะคะ เดี๋ยวหมิวจะลงไปช่วยแม่ทำทอดไข่ดาวแล้วก็แพ็คของนะคะตอนนี้มิวยังไม่ตื่นเลย ไม่อยากตื่นเลย ลงไปข้างล่างกันค่ะ ไปค่ะ
หม้อไอเนี่ยหม้อไอเนี่ยมันติด
สวัสดีค่ะทีมงาน
อยู่แล้ว
อุ๊ยตายแล้วกินกาแฟเพิ่งเนื้อเลย
เช้าแล้วนะคะกับทีมงาน เตรียมข้าว เตรียมไข่พร้อมแล้ว ไก่นะคะที่หมักไว้เรียบร้อยแล้วหมักกระเทียมพริกไทยด้วยนะคะ ตอนแรกกะว่าจะแวะมาดูแป๊บเดียวนะคะแต่ว่าไหนๆตื่นแล้วมาช่วยเขาเลยแล้วกันเดี๋ยวเอากล่องนะคะเราจะเตรียมกล่องออกมาก่อนเอาไว้คดข้าว พร้อมแล้วนะคะ200กล่องบวกบวก
225
225กล่องนะคะตอนนี้กำลังขนไปใส่ที่รถอยู่ อันนั้นแพ็คไว้เรียบร้อยละ พอเนาะ
อ๋ออันนี้ห้า
วันนี้นะคะหมิวแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะกำลังจะเตรียมตัวไปที่หัวลำโพงแล้วก็ลาดดำเนินนะคะข้าวกล่องเมื่อเช้าทำเสร็จแล้ว225กล่องจากงบประมาณจากแบงค์50ของเราฉลอง10,000 sub เย้ ไปค่ะอย่าเสียเวลาไปเลยพร้อมเดินทางนะคะไปกับเพื่อนคู่ใจ ไม่น้องคู่ใจเดี๋ยวเราเอารถไป2คันนะคะเพราะว่าใส่ไม่พอจริงๆ ตอนนี้นะคะใกล้ถึง station แรกของเราแล้วนะคะจุดหมายแรกของเราที่จะไปก็คือหัวลำโพงนั่นเองนะคะหัวลำโพงเท่าที่หมิวแบบดูข้อมูลแบบที่ได้ research มาก็คือตรงนี้ก็มีพี่ๆคนไร้บ้านอยู่เยอะพอสมควร นะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าเราจะสามารถจอดรถได้ตรงไหนแล้วก็สามารถแจกได้ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันถึงแล้วนะคะเมื่อกี้เท่าที่ดูก็คือ เยอะมากเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่า ไปแจกข้าวกันค่ะ สองคือลาดดำเนินตรงนั้นเขาบอกว่าเยอะเหมือนกันเนาะไป อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปวนดูตรงลาดดำเนินแถวแถวแถวกองสลากมั้งไม่แน่ใจอ่ะแต่เดี๋ยวขับไปก่อนขับไปวนดูก่อนนะคะไปค่ะ ค่ะเมื่อกี้ติดต่อกับคุณหมอทศพรไว้แล้ว คุณหมอทศพรบอกว่าตรงหน้าโชว์รูมเบนซ์มีคนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอีก100กว่ากล่องที่ยังมีอยู่นะคะ ไปแจกตรงนั้น สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะโอเคไหมคะ
ดีแล้วฮะเพียงแต่ ยังหลีกเลี่ยงการลงน้ำหนักก็ใช้
คุณหมอต้องพักร่าง
ไม้ค้ำไว้ท่านเอง
สวัสดีคุณหมอทศพรนะคะ
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
ก็ วันนี้เดี๋ยว คุณหมอจะไปด้วย
เลี้ยวซ้ายฮะ
เลี้ยวซ้ายนะคะไป
เลี้ยวซ้ายครับ นะฮะตรงนี้ฮะ
โอเคค่ะถึงแล้วค่ะไปเดี๋ยวลงไปกัน
ช้าๆครับไม่ต้องรีบเดินไม่ต้องรีบเดินห่างๆครับนะครับ เวลาอยู่ที่ไหนเนี่ยเราต้องคิดตลอดเวลาว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะมีเชื้อและอาจจะเอาเชื้อมาให้เราได้แล้วเราอยู่ห่างๆทุกคนไว้ครับ ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มาครับมาครับครับผมช้าๆช้าๆ
ขอบคุณนะคะคุณหมอ เดี๋ยวเจอกันลูกค่ะเจอกัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเย็นนี้ว่างเดี๋ยวเจอกัน ค่ะก็เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้แล้วนะคะสำหรับการมาแจกข้าวให้กับพี่ๆคนไร้บ้านนะคะยิ่งมาแจกก็ยิ่งเห็นว่าตอนนี้ มันวิกฤตจริงๆมันเป็นปัญหาจริงๆอะเนาะแต่ว่าหมิวก็คงทำได้เท่านี้ค่ะทำได้เท่าที่ทำได้นะคะก็เอาใจช่วยทุกๆคนด้วยนะคะขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้โดยไวนะคะวันนี้ขอบคุณแม่ๆพี่ๆป้าๆน้าๆทุกคนเลยนะคะที่ตื่นกันมาตั้งแต่เช้าเลยมาเตรียมของมาทำไก่โดยเฉพาะแม่แบบแม่ทำผัดไก่เองทำนู่นทำนี่ซื้อของมาแบบส่วนใหญ่คือต้องแม่เลยอ่ะแม่ไปแมคโครซื้อของมาหั่นนู่นนี่คือหมิวแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะหมิวมีหน้าที่แค่แบบสมทบทุนอย่างเดียวคนที่ทำส่วนใหญ่ก็คือแม่เลยแล้วก็ขอบคุณน้าๆป้าๆที่หมู่บ้านด้วยนะคะที่มาช่วยกันลงแรงเมื่อเช้านี้โอ้โหแล้วก็ขอบคุณโชเฟอร์นะคะไม่โฟกัสโชเฟอร์
สวยเก่งแต่โสดค่ะ
เอ้ยต้องแปะ IG แล้วป้า ต้องแปะ IG แล้วป้าขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะเพราะว่าทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดกิจกรรมนี้โปรเจกต์นี้ขึ้นมานะคะขอบคุณที่มากดติดตามกันขอบคุณที่มากดไลค์คลิปนี้ขอบคุณที่กดแชร์คลิปนี้กันนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวขอตัวไปก่อนแล้วจะต้องไปอาบน้ำนะคะกลับถึงบ้านไปก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I